ไบกอนอัลเตอร์มิสเทคโนโลยีล้ำหน้า ด้วยหัวฉีดใหม่ ที่ให้ละอองสเปรย์ละเอียดกระจายวงกว้างกว่า ยุงหมดทางหนีรอด มั่นใจไบกอนอัลเตอร์มิสใหม่เท่านั้น
ขั้นตอนการทำข้าวผัดต้มยำทะเลค่อนข้างยุ่งยากพอสมควร ถ้าจะให้รสชาติอร่อยนะครับ คุณก็ต้องมีเครื่องเทศแบบไทยๆข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำพริกเผา สามช้อนโต๊ะ
ง่ายกว่า กับหลากหลายเมนูเด็ด อาหารสำเร็จรูปแช่แข็งจากสุรพล
เปิดโอกาสให้คุณได้สัมผัสกับงานเบื้องหลังอย่างมืออาชีพ กับ เจ เอส แอล บริษัทแนวหน้าของวงการโทรทัศน์ไทย ในโครงการ Creative Number One สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ต่อ สามหนึ่งแปด หรือ หนึ่งศูนย์สอง หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอส แอล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า กันยายนศกนี้ โอกาสดีๆ ที่มีจำกัด
ที่บูธไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ทุกสาขา และฝาเบียร์สิงห์ทุกฝายังมีสิทธิ์ลุ้นบัญชีเงินฝาก หนึ่งล้านบาท หมดเขต สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ใหม่ โดนี่ป๊อปอายอาหารเช้าซีเรียลให้พลังงาน
ป๊อปอายเก่งจังเลย
โดนี่อาหารเช้าซีเรียลให้พลังงาน
ความหมายที่สำคัญ ความหมายที่ยิ่งใหญ่
ปลุกพลังทีวี เปิด ดี วี ดี โซเคน
มาดูสิว่าพวกเด็กๆจะรู้ไหม
โอ้โหเนี่ยมันสุดๆเลยนะ
กลิ่นนายก็สุดๆเหมือนกัน
ใหม่เกรดสปอร์ตดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ภายในรถให้หอม สดชื่น ตลอดทั้งคัน ใหม่เกรดสปอร์ต
เจ้าหนูนี่กำลังหัดเดินหรือหัดล้มกันแน่เนี่ย รู้ละ นี่ขนาดเจ้าหนูนี่โตกว่าเรานะเนี่ย แต่เขายังยืนไม่ได้เลย โอ้ล้มอีกแล้ว เอานี่ไปเลย
สกอตเอ็กซ์ตร้าลายใหม่ ทั้งนุ่มและเหนียว
ก็เขามีแค่สองขาเองนี่นะ
สกอตเอ็กซ์ตร้าใหม่ใส่ใจครอบครัวคุณ
Sweet Jazz อัลบั้มรวมเพลงที่สุดของความประทับใจ ที่ฟังกี่ครั้งก็ยังอบอุ่น อัลบั้ม Sweet Jazz กับอีกระดับของการฟังด้วยระบบ เอช ดี ซี ดี เพื่อการฟังที่เหนือกว่า วันนี้เทป ซี ดี อี เอ็ม ไอ
เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเย็บผ้าไหม ผ้าขนสัตว์ หรือแม้แต่กระเป๋าได้ ด้วย Perfect Stitch คุณจะซ่อมแซมเสื้อผ้าได้เองภายในเวลาไม่กี่นาที ทั้งใช้เย็บปลอกหมอน เย็บตกแต่งเครื่องนอนแบบเก๋ๆ ตกแต่งกางเกงยีนส์ตัวเก่าของคุณ หรือเย็บเสื้อผ้าให้ลูกๆภายในเวลาไม่กี่นาที Perfect Stitch มีน้ำหนักเบาและกระทัดรัดจนคุณสามารถเก็บมันไว้ได้ในลิ้นชัก จากเย็บผ้า Perfect Stitch มาพร้อมกับแป้นเหยียบ ชุดอุปกรณ์เย็บผ้า หนึ่งร้อย ชิ้น และอะแดปเตอร์ในราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
โทรมาที่ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ค่าจัดส่งและประกันภัยทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เมื่อแคทเธอรีนลอบเข้าไปในบ้านปานสวงเพื่อเอาเทปลับของเธอคืน
ฉันมีเทปสำคัญม้วนหนึ่งจะให้คุณดู แล้วคุณจะได้ตาสว่างสักทีว่าไอ้แผนที่คุณคบอยู่มันเลวขนาดไหน
ผมอยู่บ้านแคทเธอรีนฮะกลางคืน
อย่าปฏิเสธผมเลยครับ เพราะผมมีพยานยืนยันว่าเห็นคุณกับคุณอุ๋ยถกเถียงกันอยู่
เป๊ปซี่เต็มที่กับชีวิต